ายดี
มื้อนี้บ่สบาย
มาเจอคนสวยอีกแล้ว บอกค่อยสบาย
มื้อนี้เจ็บคอมื้อนี้
เฮ้ย เจ็บคอเหมือนกันเลย เสียงหายหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรร้อนจัดหรือเปล่า
อากาศร้อนกินเย็น
อืม โอ้นมเหนียวครับ
ได้ไหมโอ้ยขอบใจเลยบ๊อบบี้ โอ้ยขอบใจ เอาเพื่อนเนาะเอาไปหนึ่งเด้อ ได้เลยเด้อลูกขอบใจเด้อ เอาอันนั้นเนาะภาษาไทยเนาะ เพิ่นเอาเผือกว่ะใส่หมวกบ่ ใส่
อืม
บวกเผือก
<coughs> เนี่ยแม่ค้าก็ไม่สบายเหมือนกันกับ แอดมินเลยครับ แอดก็ไม่สบายเหมือนกันมาถ่ายแม่ค้าเนี่ย
อืม
เจ็บคอนะครับ ช่วงนี้อากาศแบบร้อนจัดมากวันนี้ก็สามสิบเก้าองศานะ ที่ลาวก็ร้อนเหมือนกันกับไทยนะครับ ร้านมหาลัยเย็นๆกินดีกว่า โอ้โห อันนี้นมเหนียวหรือกะละแม
กะละแม เหนียวบวกกับเอาไปแช่ใส่ถัง
<laughs> อ่า อื
ลงไม่รู้
ม ลงในโลก มีการสั่งกันด้วยนะ
ลงไม่รู้ ฝากเพื่อนไป
อ่า นี่ครับ
เจ็บคอได้แต่ขยัน
ต้องพูดน้อยๆหน่อย
ใครแน่ ถ้าเอาชื่อชื่อบ่ผิดร้องไห้บ่มีเสียง
นี่
ขอบใจที่มาซื้อสวยเด้อ
โอ้โห ดูครับ น่ากินมาก
เผือก
เผือก เผือก เอาเผือก ดูเผือก โอ้ อืม นมเหนียวครับ แม่ค้าต้องใช้สมาธิด้วยนะ
อืม สบายดี
นมเหนียวตลาดสีหอมครับ
เจเด้อ เปิดกันมาซื้อเปิด เอารถให้น้อง นมสดหนึ่งเนาะ
แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส ถึงแม้จะไม่สบายก็ตาม
ยิ้มไปก่อน
ยิ้มไว้ก่อน
นำมาจากติ๊กต็อกขอบใจเด้อแค่ที่มาซื้อสวย เพื่อนก็ป่นมันบอก
แม่น เอาป่นอันนมสดชาเขียว
โดย feel แบบว่าเครื่องน้ำแข็งใสประมาณนั้นนะ กินได้สองแบบ
<laughs>
เหนียวสมชื่อบอก แม่ค้าบนเหนียวแม่ค้ากำลังสิเหนียวแม่ค้าฮ้อน
บอกข้ามว่าเนี่ย
แม่นว่าบ้านเพิ่นอยู่ไส อุ้ยดงโดกอยากอยากไปเฮ็ดสาขาอยู่แถวนั้นนะ ซอกทำเลอยู่ คนหลายเนาะดงโดกนะ นมเหนียว ไปซื้อซวยเด้อบ่ไก่ดอกดงโดกหนึ่งต่างขี่รถลิ้น รถติดดอก
อืม ร้านดังตลาดสีหอมครับทุกคน